ไม่สวยเลยเหรอ
แล้วไม่สวยอย่างเนี้ย อยากสวยและยังจะปากเสีย ถ้ามันจะอ่อนจะเพลีย อย่างนี้จะไม่ให้เศร้ายังไงล่ะหนอ
กระจกวิเศษบอกข้ามาเถิดว่าใครงามเลิศในปฐพี
ฮ่าในปฐพีนี้ไม่มีสาวผู้ใดงามเท่าข้าอีกแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะนางกระจก ไม่งั้นจะทุบให้แตกเลย
แหมแหมแหมในปฐพีนี้ไม่มีสาวผู้ใดงามเท่าท่านอีกแล้ว แต่ข้าไปเดินเล่นในเมืองมา ข้าพบเห็นหญิงสาวผู้หนึ่งที่งามกว่าเจ้ามากมายหลายเท่า
บอกข้ามานะว่ามันเป็นใคร
มันอยู่นั่นไง
เปิดเพลง เปิดเพลง
นางเป็นมิกกี้เมาส์เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มิกกี้เมาส์ไม่มีสีดำ
คนแคระ คนแคระอยู่ไหนจ๊ะ เออทำไมเพื่อนคนแคระเต้นแข็งจังจ๊ะ
อ๋อ พอดีเพื่อนเราชอบเต้นแนว robot น่ะ
สวัสดีชื่ออะไรเหรอ
อุ๊ยใจเย็นๆก่อน พอดีเพื่อนเราขี้อายน่ะ คุยกับเราดีกว่า คนนี้ชื่อบิกกี้ คนนี้ชื่อเท็ดดี้ คนนี้ชื่อสลิปปี้ คนนี้ชื่อคิตตี้ คนนี้ชื่อบิกกี้ คนนี้ชื่อบิง
ถูขี้
และเราชื่อด็อก
ขออีกรอบหนึ่ง
<sighs> ที่ท่องมาก็กะรอบเดียวนะเนี่ย ไอ้ส้ม ไอ้แดง ไอ้ฟ้า ไอ้เขียว ไอ้ม่วง ไอ้ชมพู ไอ้ดำ
ไม่เป็นไรจ้ะคนแคระไปเก็บดอกไม้กันเถอะจ้ะ
เตยเตย
ยังไม่เปิด ข้าคือเจ้าชาย
หล่อ เข้ม น้ำแบบ ขอไลน์ได้ปะ งั้นก็ขอ add เดท
ข้าให้ไม่ได้หรอก เพราะข้ามีแฟนแล้ว เขาคือสโนไวท์
อาทรฉันที คนจะมีรักแย่งกากัน จะทำฉันใดเมื่อใจรักกันสองเรา หากเธอเป็นของใคร ดังถูกไฟเผาใจเป็นเทา แอบรักผัวชาวบ้านเขา เมามัว
บอกข้ามานะนางกระจกว่าข้าจะจัดการสโนไวท์ยังไง
ง่ายๆเลยท่าน เจ้าต้องปลอมตัวเป็นคนแก่ แล้วเอาผลไม้อาบยาพิษให้มันกิน
เก่งมาก
อยู่แล้วค่ะ แก่ลงอีก แก่ลงอีก แก่ลงอีก
พอปะ
หนูแม่หนู แม่หนู
แม่หนู
ไม่เป็นไรจ้ะยายเดี๋ยวหนูเดินไปหาเองค่ะ
แม่หนูช่วยยายซื้อผลไม้หน่อยได้ไหม
ผลไม้ ผลไม้อะไรเหรอครับยาย
ผลไม้
นี่กล้วย
ในบทเรื่องมันเป็นแอปเปิลไม่ใช่เหรอ
แอปเปิลมันเก่าแล้ว เอากล้วยนี่แหละ เดี๋ยวนางสโนไวท์มันจับได้
แล้วมันลูกไหนเนี่ย
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
พ่อหนุ่มช่วยยายชิมกล้วยหน่อย
ให้ผมชิมอยู่เหรอยาย อืมอร่อยว่ะยาย กล้วยที่ไหนเนี่ย
กล้วยสุพรรณ
อ๋อกล้วยสุพรรณสโนไวท์
ตายแล้ว
อุ๊ยเจ้าชายโดนยาพิษ
อุ๊ย เจ้าชายโดนยาพิษ มีแค่จูบแรกของรักแท้เท่านั้นที่จะช่วยได้
ข้าเอง
อุ๊ยท่านไม่ใช่รักแท้ อย่างนั้นก็คงเป็นข้าแล้วสินะ อุ๊ยไม่ใช่ข้า
เล่นมาสองแล้ว งั้นก็ต้องเล่นให้หมดสินะ หรือว่าจะเป็นข้า งั้นคงต้องเป็นข้าสินะ โอ้ยเจ้าชายฟื้นแล้ว
อยากจะบอกว่าเราตื่นตั้งแต่จูบแรกแล้ว
You're my first kiss ที่ทำให้ฉันสั่นจูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้ You're my first kiss กลับมาจูบฉันสักที Oh baby kiss me one more time.
เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย